ตามหาด่วนท่อบรรจุสารกัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดหายไปจากโรงงานไฟฟ้าในจังหวัดปราจีนบุรี ผู้เชี่ยวชาญหวั่นจะถูกนำไปกำจัดไม่ถูกวิธีจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม พร้อมสั่งห้ามผ่าท่อเพราะจะทำให้เนื้อเน่าภายในสามวันหากถูกรังสีในระดับที่เข้มข้น จากกรณีท่อเก็บสารกัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดหายไปจากโรงงานไฟฟ้าพลังงานไอน้ำแห่งหนึ่งเมื่อหลายวันก่อน ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตั้งเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทสำหรับคนที่ให้เบาะแสจนนำสารดังกล่าวกลับคืนมาได้ โดยกัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่หายไปนั้นโรงงานไฟฟ้าได้ติดตั้งไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทั้งหมด สิบ เครื่อง เพื่อใช้เป็นเครื่องมือวัดระดับขี้เถ้าในไซโลของโรงงานไฟฟ้า แต่เพิ่งมาทราบว่ามีชิ้นหนึ่งหายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากการสอบถามพนักงานขับรถที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ทราบว่าตัวเองได้ยินเสียงดังมากเหมือนมีโลหะตกกระทบพื้นแต่ไม่คิดว่าจะเป็นวัตถุอันตรายซึ่งหลังจากการพบการสูญหายบริษัทได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินภายในโรงงานแต่ก็ไม่พบวัตถุกัมมันตรังสีที่หายไปทำให้สามารถสรุปได้ว่าอาจมีผู้นำวัตถุกัมมันตรังสีออกนอกโรงงานไปแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติได้ปูพรมค้นหาซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดตามร้านขายของเก่ากว่า สี่สิบ ร้านในจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมขอความร่วมมือประชาชนว่าถ้าพบเห็นแท่งเหล็กเป็นวัสดุทรงกลมความยาว แปด นิ้วกว้าง ห้า นิ้วน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัมก็ขอห้ามผ่าเพราะอาจทำให้สารกัมมันตรังสีภายในออกมารั่วไหลได้และจะเกิดผลกระทบฉับพลันกับผู้ที่สัมผัสหรืออยู่ใกล้ในรัศมี หนึ่งถึงสอง เมตรหากผู้ใดพบเห็นให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่และจะยังไม่มีความผิดทั้งนี้กองสาธารณสุขฉุกเฉินได้เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์โดยได้รวบรวมรายชื่อผู้เชี่ยวชาญด้านกัมมันตรังสีกรณีมีผู้ได้รับผลกระทบจากรังสีและยังให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีลงพื้นที่ให้ความรู้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเพื่อเฝ้าระวังผลกระทบด้านสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นทั้งกับประชาชนและสิ่งแวดล้อมอย่างใกล้ชิดและยังมีการเตรียมสถานพยาบาลในพื้นที่เพื่อรองรับผู้ป่วยที่อาจจะได้รับผลกระทบด้วย ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเป็นกัมมันตภาพรังสีถ้าสัมผัสในช่วงเวลาสั้นๆก็อาจไม่มีผลต่อร่างกายที่ชัดเจนแต่ถ้าได้รับในปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นและเป็นระยะเวลานานจะเริ่มส่งผลให้เกิดผื่นแดงตามผิวหนังแผลเปื่อยภูมิต้านทานลดลงจนหายไปเพราะรังสีไปทำลายแอนติบอดีในร่างกายทั้งยังทำให้ผมร่วงหากหนักกว่านั้นก็อาจส่งผลให้เกิดโรคมะเร็งได้หลายฝ่ายมีความกังวลกับการหายไปของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเกรงจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอย่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่มีคนเก็บของเก่าไปเอาเครื่องฉายรังสีโคบอลต์หกสิบนำไปแยกชิ้นส่วนขายเป็นเศษเหล็กจนทำให้รังสีรั่วไหลออกมาถูกผู้คนจนมีผู้ป่วย สิบ รายและมีผู้เสียชีวิตอีก สาม ราย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ